สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ
แต่ตอนนี้เหลือแต่
FC ผู้ที่กดติดตามกด
รอยยิ้มครับ
Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ว้าวดีดี
ไม่ธรรมดาละ
เฮาเป็นยูทูบเบอร์เขาก็ต้องพูดดี บางครั้งก็มีสาระ
เออ เออ
บางครั้งก็ไม่มีสาระผู้เสพควรใช้วิจารณญาณ
เออ เออ
ฟัง บ่แม่นว่าเว้าไปก็สิเชื่อหมด
เออ
มันก็มีจริงทั้งไม่จริงเว้านัวหัวม่วน
โด ยเฉพาะคนไหนที่เบิ่งคลิปช่องไอ้กันใช่เด้อ
โดยเฉพาะเรื่องเสี่ยบี้นี่ ความจริงประมาณ 90%
อีกแล้ว
เจ้ายังมาต่อแหมมันไปได้ง่ายนะของเจ้า
ไปเฮาไปเบิ่ง ไอ้
แม่เกิดเหตุแล้วครับพี่น้องเอ้ยรถดับเพลิง เข้าหลังเวทีครับ เกิดเหตุด่วนรถดับเพลิงเข้าหลังเวทีสิมาดับอย่างน้อนี่เนาะ รถดับเพลิงครับ ไอ้อ่านแล้วเนี่ยนี่ รถดับเพลิง มาหอดจอดถึงแล้วครับนี่ครับ ต้องจอดไว้นี่ประมาณเย็นนู่นนะครับให้เขามา ตรงเอาน้ำก่อน นี่ของวาล์วเปิดตรงนี้
ครับผม
เปิดแล้วก็ปล่อยเลยนะ เดี๋ยวรอเย็นๆแดนเซอร์เขา เก็บของอยู่เดี๋ยวเขามาโต่งเอา รีบมาโต่งเอานะครับ
ฮะ
รีบมาโต่งเอานะครับ
ก็จะออกไปจังโมง
เขาจะจอดทิ้งไว้ให้แล้วโต่งน้ำหมดเขาถึงจะออกไปครับ
อ๋อได้ครับ โอเค
ไอ้กันใช้ก็โต่งเอาตรงนี้นะครับ
ไม่ไปอาบโน่น
นี่นะครับวาล์วเปิดนะครับ
ไหนลองเปิดดูสิ
มายืนตรงนี้สิครับ
ไม่เอา
มายืนดิครับเดี๋ยวเราเปิดให้ดูยืนตรงนี้ครับไอ้ครับ ไม่งั้นมันเปิดไม่ได้ มายืนบังอยู่นี่
เจ้าหันล่างเจ้าน่าจะแหลกโน่นแล้ว
ผมไม่ได้เข้าปั๊มไง ดึงได้เลย
เฮ้ย
คนละฝั่งเปล่า ออกมาแล้ว ล้างท่อก่อนครับล้างท่อก่อน ล้างท่อ
ถ้าเปิดนี่ถ้าเกิดน้ำไม่ออกก็ดึงตัวนี้ด้วย
ได้ครับเดี๋ยวจะบอกน้องๆไว้ครับขอบคุณมากครับ ถ้าหมดก็ไปเอามาอีกใช่ไหม
ครับ
ครับผม
ผมน่าจะสแตนบายอยู่นี่แหละ
นี่ โอเคโอเคเดี๋ยวจะแจ้งทางพี่เข้าไปครับ นี่แหละครับผู้จัด ให้แล้วครับน้ำอาบ
ตามแล้วนี่ละ อาบาน
บ่ได้บอกของน้ำที่ดีเด้อเขาจะว่าดีดีครับ
นั่นล่ะ
ก็จัดน้ำอาบให้โอ้ไหลบักแห้ง
สิไปอาบ
พอไม่เปิดเบิ่งแล้ว
ไปอาบในเปียงอาบใส่นี่ นี่ใส่
เตรียมตัวอยู่
เอาดอ
บ่เอาหมด
เอินมาในลูกน้องกัน ไปใส่เรา ไอ้ฮอดีเขาเป็นนางข้างบุญดีกว่า
ใส่หลักไปใส่หลักหัวหน้าไงแล้วไหม
เขาสีก้างปิดเต็นท์แล้ว โอ้ ทีมคอสตูมลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว
แผนกเสียบดิ
ฮะเสียบยังอยู่นี่
แผนกเสียบพ้นเลย
โอ้เสียบขน
ว่าสุดซื่อ
โอ้ก็แน่ว่าแผนกเสียบเนาะ
ที่ดังแล้วเพิ่นเราไอ้ที่ครับตากของตากยังเราครับ มันเนี่ยพอดีตัวนั้นน้ำหาเปลี่ยนพอดีโอ้ แล้วครับ
แอดมินตุ้ยแอดมินตุ้ย เออ โอ้ย เจ้าก็ได้เนาะ
ทุยไม่ได้จะว่าทุยแล้วกัน เจ้าเป็นผู้ชายขายน้ำหมดเลย
อ่า
ประกาศขายน้ำ
ขายน้ำครับ เพราะว่าน้ำเราแล้วน้ำเรามีค่า
ที่เท่าไหร่เริ่มต้นที่เท่าไหร่
1,500
โอ้ย300ก็ไปแล้วมั้ง
ดีก็ไปแล้วมั้ง
โอ้ พี่น้อง ป่องไปป่องอกป่องไป บรรยากาศยามแรงๆครับ ทีมบลับมานอนขึ้นไฟแล้วครับ พี่น้องครับ ทีมบลับมานอนขึ้นไฟแล้ว นี่ อยู่ตรงข้ามคอกพิทหรืออยู่ตรงข้ามเยื้องๆแมคโครเนี่ยครับ แมคโครระยอง เลยไปก็สิเป็น เซ็นทรัลระยองครับ มาเด้อพี่น้องเด้อมื้อแลงครับ โอ้ สาดมาแล้วพี่น้องเอ้ยสาดมาแล้ว สาดมาแล้ว โอ้บรรยากาศเห็นสาดเห็นเสือนี่ ดีใจหลายเลยเพราะว่าหยัง อยู่บ้านนอกเห็นแต่สาดเสื่อเนาะมาเขาในกรุงเทพหรือปริมณฑลสิเห็นแต่เก้าอี้พี่น้อง เห็นสาดแล้วมีแห้งตัว แสดงว่าเพิ่นสิมานั่งเบิ่งหมอลำจนสอดแจ้งเดี๋ยวนี้ เออ สวัสดีทีมนอนเต็มอิ่ม อิหยังวะเขาเปลี่ยนชื่อทีมแล้วอิหยังก็ นอนอิ่ม กินเต็มเออนอนอิ่มกินเต็ม สวัสดีทีมนอนอิ่มกินเต็มครับนี่ เป็นยังไงว่านอนอิ่มกินเต็มแม่นบ่ครับ มากอะบ่ได้นอนนะ มางานกรุงเทพเนี่ยนะบ่ได้นอนครับ เลยเปลี่ยนชื่อใหม่แต่ว่าบ่หลับบ่นอนมันก็บ่ได้นอนเด้ เออบ่ได้นอนคือเก่าต้องเปลี่ยนชื่อใหม่ครับ เป็นทีมนอนอิ่มกินเต็มครับ ให้นอนแน่นะ มางานออนทัวร์กรุงเทพเพิ่นบ่ได้นอนครับ เมื่อคืนได้ข่าวว่าเก็บมาแล้วปุ๊บมาฮอดหน้างานตั้งเวทีโลดว่าซั่นตั้งเวทีเสร็จแล้วไปนอนไผนอนมันวะ เอออย่ามาสมซื่อบ่หลับบ่นอนวะ <laughs> นอนอิ่มกินเต็มครับ ทางผมก็ขึ้นจอเรียบร้อยเหลือแต่จอฉากหลังครับ บัดนี้ก็ทีมไฟทีมบ่หลับบ่นอนครับขึ้นปุ๊บก็ชักคานขึ้นแล้วครับบัดนี้ มาฝ่ามาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เริ่มตั้งแต่6โมงแลงเลยครับพี่น้องมื้อนี้จวดจาดฟาดบึ้มกันตั้งแต่6โมงแลงพุ่นเด้ฝ่ามาครับ วันหยุดวันอาทิตย์ต้องรีบมาเด้อฝ่ามาฝ่ามาพี่น้องเอ้ยมาแต่หัววันหัวเว้นครับพี่น้องครับเพราะว่ามื้อแลงเพิ่นฝ่าจวดจาดฟาดบึ้มตัว เริ่ม6โมงเย็นนะครับทำการแสดงไหลยาวๆเลยพี่น้องมื้อแลงครับฝ่ามาเด้อมื้อนี้วันหยุดวันอาทิตย์อีกต่างหากฝ่ามาเป็นกำลังใจให้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับฝ่ามาตัวนี่ที่หมอรับนอนเตรียมขึ้นไฟแล้วนะครับหม่องประจำเป็นตัวนี่แหละครับหม่องประจำคุณนายแม่ครับ
จ้า
เอ้าโอ้
น้ำเลี้ยงตายแล้วไม่อาบกันเลย
คนดีดี
ดีแต่ทางน้ำให้ไม่อาบ
หาน้ำให้เมียอาบ
แม่น
ย่านแต่เมียสิบ่ได้อาบ
ดีซ้ำนี้บ่มีหรอก
หาบ่ได้ผู้นอนก็นอนครับผู้จัดหลอกก็จัดเป็นหางเครื่องนี่มันบ่แม่นบ่เมื่อยเด้ครับเมื่อยคัก
แล้วเหล็กเก่ามาแต่ทั้งรถเนี่ยแม่นบ่ โอ้เอาไปทันแล้ว
ปวดขี่ว่าไม่หยังดอก
โอ้ยฉันเห็นน้ำ
ขึ้นซ่าก็เจ้าเนาะ
เข้าไป
ขึ้นซ่าก็เจ้าก็ต้องใช้เวลาไหม
มีหยังถามข่อยบ่
บ่มีหยังถามเอาคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้แหละครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์
มาก่อน
มีหยัง
มีหยังถามข่อยบ่
บ่มีถามโอเคคลิปนี้ฝากไว้
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆครับนี่เลยครับ คลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ